สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิมาเฮ็ดขนมดอกจอก ไปขายมื้ออื่นเขามีงานประจำปีจ้า เฮาก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า มีส่วนผสมอิหยังแหน่ สูตรนี้เฮ็ดขายได้เลยเด้อจ้า เพราะว่านางขายมาแปดปีแล้ว แป้งข้าวเจ้าจ้า แป้งข้าวเจ้าหนึ่งโลจ้ะ ต่อไป แป้งมันจ้ะ แป้งมันสำปะหลังบ้านเฮานี่ล่ะ สองช้อนโต๊ะจ้ะ โต๊ะเต็มๆนี่จ้ะ ต่อไปก็ไข่ไก่สองฟองจ้ะ ต่อไปก็เกลือจ้ะ เกลือสามช้อนชา เพราะว่านางเฮ็ดจนว่านางได้สูตรแล้วจ้ะ นางเฮ็ดส่วนผสมจนนางได้สูตรแล้ว หนึ่ง สอง สามช้อนชาจ้ะ บัดนี้ก็สิน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสองถ้วยจ้ะ สองถ้วย นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ต่อไปก็สิเป็น อ่า บักกะทิจ้ะ กะทิสองกระป๋องจ้ะ อ่า อิหยังเนี่ย อัน นี่จ้ะ กะทิสองกระป๋อง แล้วก็น้ำปูนใสขาดไปเลยจ้ะน้ำปูนใสประมาณ ขวดนี่แหละจ้ะ เปิดไว้ก่อน จ้ะนี่ก็ลงมือเฮ็ดเลยจ้ะขอ อนุญาตใส่มือเลยจ้ะเพราะว่าเขาต้องใส่มือคนจ้ะ ใส่มือ อยู่ปสามปสี่นี่แหละจ้ะแม่นางเนี่ยเราเป็นคน ขยันเราสิมาเฮ็ดขนมให้นางไปขาย งานบวชงาน ไอ้ บุญพระเวทที่ยังเนี่ยจ้ะ ภาพติดตาภาพแม่เฮ็ดให้นางเนี่ยยังติดตานางมาจนเฒ่าซุมื้อนี่แหละค่ะจ้ะ ไอ้อัน ภาพ ของแม่ที่เฮ็ดขนมให้นางยังติดตานางเฒ่าซุมื้อนี่ พอนางอยู่เลิกโรงเรียนบ่จ้ะบ้านเฮาสิเลิกโรงเรียนบ่ายบ่ายสามโมงครึ่งบัดนี้บ้านเฮาสมัยก็มีแต่ย่างเนาะ แม่สิอยู่หน้าเตานี่จ้ะทอดขนมให้นางเพราะว่าอันเพิ่นสิแห่นาคแห่หยังประมาณสี่สี่โมงเนาะ สี่โมงเพิ่นนี่พอนางเลิกเรียนแล้วนางก็สิมา อาบน้ำแต่งตัว แม่เราก็สิเฮ็ดขนมดอกจอกขนมนางเล็บไปถ่านางแล้ว เราก็ใกล้สิแล้วแล้วแม่นบ่เริ่มเรียนเข้าบ้านมาก็เห็นแม่อยู่หน้าเตาอยู่จ้ะไอ้ สมัยตะกี้แผ่นละห้าสิบตังค์ขนมดอกจอกขนมนางเล็บ แม่เราสิปั้นสิตากเฮ็ดให้เอาเอาพ่อก็สิเป็นผู้จักตอกจ้ะ พ่อจักตอกแล้วก็สิมามัดไอ้มัดก้น แล้วแม่ก็สิห้อยให้อัน อันพวงละอันสี่แผ่นสองบาทเนาะจ้ะเนาะ คิดออกบ่จ้ะคือจะคือเห็นบ่ นึกภาพออกบ่จ้ะ นั่นล่ะเพิ่นก็สิใส่อัน กระต่าหาบที่เป็นอันกระต่าสำหรับขายของอะจ้ะ นางก็สิเอารถยูน้ำแจ้เตียงไป แจ้แจ้เตียงไปตั้งหม้องวัดจ้ะ แจ้เตียงไปตั้งหม้องวัด แล้วก็ยังก็สิเอาขนมไป เอาขนมไปตั้งบัดนี้ผู้เพิ่นแห่ทั่วสิไปฮอดวัดก็ห้าโมงหก ทั่วสิอ้อมบ้านเนาะจ้ะไปฮอดบ้านก็ประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ย เพิ่นก็สิไปเห็นขนมนางเพิ่นก็สิซื้อขนมขายดีจ้าของนางแม่เฮ็ดให้เนี่ยเฮ็ดให้ยามใดก็เบิดยามนั้นล่ะได้ประมาณ ร้อยยี่สิบอิหยังมาจำความได้จ้า แต่แม่เราเป็นคนขยันนางก็เลยได้แม่ เลยมักขายของเพราะมันเห็นเงินเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เราก็ค่อยใส่น้ำปูนใสไปจ้า เอ่อน้ำปูนใสใส่บ่เบิดเด้อจ้า ใส่ให้เหลืออยู่ไว้แค่นี้จ้า บัดนี้นางสิเอาตะกร้อมาซอยจักหน่อยจ้า ตะกร้อมือมาซอยจักหน่อย บัดนี้นางสิกรองจ้ากรองด้วย ตะแกรงตาที่จ้า อันนี้เป็นงาเด้อจ้ะบัดนี้ เวลาอันเฮาสิทอดนางก็สิตักงาโรยแล้วก็เอาพิมพ์จุ่ม พิมพ์จุ่มแล้วก็ทอดจ้ะ อ่า เปิดไฟกลางตั้งน้ำมันจ้ะเปิดไฟกลางตั้งน้ำมันแล้วก็เอาพิมพ์จุ่มไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วจ้ะให้ให้พิมพ์ร้อนแล้วค่อยเอามาจุ่มแป้ง ถ้าพิมพ์บ่ร้อนเอามาจุ่มแป้งแป้งสิบ่ติดพิมพ์จ้ะ ต้องให้ร้อนแน่ใจว่าให้ร้อนแล้วค่อยมา มาจุ่มแป้งเด้อจ้ะ จ้าไปนี้เฮาก็สิไปเฮ็ด ขนมดอกจอกกันเลยจ้า จ้าขนมดอกจอกก็ได้แล้วจ้า นางใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ถุงพลาสติกนี่ซื้อมาจากบ้านเฮาจ้า เจ็ดคูณสิบเอ็ด นางขายถุงละห้าห้าเหรียญห้าดอลลาร์จ้า เดี๋ยวนางสิยกให้เบิ่งว่า อ่าถุงใหญ่ส่ำใดเด้อจ้า นี่จ้ะ